สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูสาโทครับผม มาดูการทำสาโทกันเลย เริ่มจากการแช่ข้าวนะครับ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนำมานึ่งนะครับผม นี่เลย พอนึ่งสุกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำมาล้างน้ำนะครับผม ก็ล้างเอายางข้าวออกนะครับ ล้างให้ ให้ดีเลยนะครับ พอล้างเสร็จนะครับ เราก็จะนำขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับ อ่า นี่ล้างไป ล้างเอายางออกนะครับ นะครับ พอเย็นแล้วนะครับ นี่เรามาพักไว้ ข้าวที่เราล้างเสร็จมาพักไว้มันเย็นแล้ว เราก็จะนำแป้งสาโทนะครับ มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในอัตราส่วนนะครับ แป้งสาโท สี่ก้อนนะครับ ต่อข้าว แปดกิโลนะครับ แล้วเราก็อยากให้หวานแล้วก็เพิ่มเป็นแป้งไอ้ข้าวหมากนะ นี่มาบดขยี้ขยี้นะครับ อ่า พอแป้งละเอียดแล้วเราก็นำมาโรยคลุกเคล้ากับข้าวนะครับ ที่เราทำการล้างเมือกออกแล้วนะครับ ขยำขยำให้เข้ากันให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างไอ้ชุดเล็กๆ ถ้าเราทำกองใหญ่มันจะดูไม่เห็นชัดเจนครับ อ่า นี่ครับ คนให้เข้ากันเลยครับ ก็คืออัตราส่วนนะครับ ข้าวที่เรานึ่งเนี่ย มัน แปดกิโลใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไปสี่ก้อน แล้วเพิ่มความหวานด้วยข้าวหมาก หนึ่งก้อนนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็นำบรรจุลงถังไว้นะครับ หรือจะบรรจุใส่ไหก็ได้นะครับ ดูคลาสสิกดี สำหรับระยะเวลานะครับในการหมักก็ สาม สัปดาห์นะครับ ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ก็กำลังดีนะครับผม ครบกำหนดเวลานะครับ เราก็มาเปิดถังดูหรือเปิดบรรจุภัณฑ์เราดูว่าเป็นยังไง สิ่งที่เราได้ก็คือสาโทครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ